ปลาหวานทอด กินกับตำแตงตำทั่วเป็นตาอืมตำแตงตำแตงค่ะตำ
บรรยากาศตอนเช้าๆเสียงนกร้องโอ้ย สบาย สบายอารมณ์สบายใจแบบเนี้ยธรรมชาติค่ะ บรรยากาศตอนหกโมง สี่สิบนาทีหกโมงเช้าสี่สิบนาทีค่ะ โอ้ยชอบบรรยากาศตอนเช้าๆนี่มากเลยค่ะเพราะว่าเสียงนกบรรยากาศก็เริ่มดีค่ะ พอบรรยากาศเริ่มดีก็จะได้ยินเสียงนกร้องประมาณเนี้ย ถ้าสปริงมานะคะเสียงนกร้องจะเยอะมากค่ะโอ้ยชอบ
นาริน เลิกเรียนมาเลยไม่ว่าคนหรือสัตว์เลี้ยงก็มีหัวใจเช่นกันดูค่ะ นอนกอดตุ๊กตาเนาะลูกเนาะ ตุ๊กตาข้างกาย นอนกอดไม่มีวางเนาะลูกเนาะโอ้ยคักหลายวันนี้แดดออกอีกแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะดูนอกบ้าน Give to Apple. Give to Apple. Yeah. Uh-huh. Jab that. Jab that. Good girl. Oh, meeting. บรรยากาศดีค่ะวันนี้เพื่อนๆที่รักค่ะ มาดูไข่ในเมืองที่แม่บ้านอยู่นะคะเพื่อนๆค่ะ อ่านี่เลยค่ะไข่ค่ะหมดเกลี้ยงค่ะ ดูค่ะ ไม่มีไข่ขายค่ะนี่ที่แม่บ้านซื้อแพ็คหนึ่งอาทิตย์ที่แล้วค่ะอาทิตย์นี้บ่มีไข่เลยค่ะเพื่อนๆค่ะมาแล้ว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 กุหลาบ สีนี่สวยมากเลย ดูค่ะเพื่อนๆค่ะ มาขายแล้วหัวดอกไม้แม่บ้านก็ทำใจไม่ได้ชอบมากเลย
Kind of turn it off. I don't know. It's
ดูข้างบนนะ ไอศครีมดูค่ะ ถึงบ้านเรียบร้อยอ่ะ เอาของเข้ามาเรียบร้อย เดี๋ยวขอเก็บของเข้าบ้านแป๊บนะคะ เข้าตู้เย็นค่ะ หมากกล้วยแล้วก็ snack ให้น้องณลิน
Uh, not good, right? Not good, right?
<laughs>
Oh, me? You want me? You want, I want a good throw. I want a good throw, she said. Okay, that's good.
Nice one.
That's good. All right. Hey, good girl, baby.
Oh, very good.
Why does it feel like a summer day?
Very good.
Warm time today.
ดูน้องมากุกกี้ตีพญาส่วนณลินทำการบ้าน โอ้ยกุกกี้กุกกี้ Really? Oh my god. มาอีกแล้วมาอีกแล้วค่ะครัวเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินค่ะ อบปีกไก่นะคะ ปีกไก่เนี่ยก็ตรงโคนปีกเพิ่นแล้วก็ปีกเพิ่นเนาะค่ะเนาะแม่บ้านมักด้วยรสดีอย่างเดียวนะคะ มักแบบง่ายๆค่ะ วันนี้จะเอาแบบง่ายๆรสดีอย่างเดียวบ่มีสามเกลอบ่มีสามเกนะคะ เอาแต่รสดีอย่างเดียวเข้าเตาอบเลยค่ะ ปีกไก่อบไก่ทอดปลาหวานให้น้องณลินนะคะเพื่อนๆค่ะเนี่ยปลาหวานที่น้าแขกเอามาฝากน้องณลินนะคะ ที่แขกเอามาฝากน้องณลินค่ะ ค่ะ เอาลงไปทอดเลยค่ะ ทอดอย่างนี้หรือเปล่าเนาะเนี่ยเนาะทอดถูกไหมเนาะเนี่ย ส่วนไก่อบของแม่บ้าน ส่วนน้องหมากุกกี้เนี่ยค่ะ สบายใจเช่ม สบายใจเช่ม ครั้งแรกนะคะที่แม่บ้านทอดปลาหวานนะ ปลาหวานทอดเรียบร้อยค่ะ เอาออกเลยค่ะ อืม เรียบร้อยค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะปลาหวานทอด ส่วนไก่อบปิดเตา ไก่อบ ได้เวลากลับด้านไก่อบ ปีกไก่อบนะคะ ไม่ใช่น่องนะคะ ปีกค่ะ ส่วนกกปีกน่ะนะคะ เพื่อนที่รักค่ะ สวยบ่แค่เริ่มนี่ก็สวยแล้วค่ะ ปีกไก่อบ คะน้อนะคะ คะน้อหรือผงปรุงรส รสดีนะนะค่ะ เขาเอิ้นรสดีนะคะ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวขอกลับด้านให้เรียบร้อยก่อน กลับข้างเรียบร้อยก็เอาเข้าเตาอบต่อเลยค่ะ เปิดเตาอบระวัง ถาดร้อนค่ะ อืม ว้าว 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 ไก่อบ ไก่อบเรียบร้อยค่ะ เพื่อนๆค่ะ เหลืองก็อุ้ย เหลืองสวยงามกินกับตำแตงตำถั่วเป็นตาแซ่บเนาะค่ะ หอมบ่ลูก หอมไก่อบมามีบ่ลูก มาดูไก่อบ ไก่อบ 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 ปีกไก่อบ อื้อหือ สุดยอดเลย สวยงามตามท้องเรื่อง ได้ที่ เหลือง แบบนี้สิคะ แซ่บดีค่ะ กินกับส้มตำตำแตง ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ ส่วนขนมปังอบกรอบ ก็ได้แล้วค่ะ เหลืองกรอบ ทุกอย่างเหลืองกรอบ เอาออกเสิร์ฟค่ะ วันนี้อาหารง่ายๆ สไตล์แม่บ้านคือเก่า คือเก่าคือเดิมค่ะ นี่ไก่ของเรา คีบออกเลยค่ะ นี่นะคะ ดูค่ะ ดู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  ดู ปิ้ม เดี๋ยวขอจัดแจงให้เรียบร้อยก่อนนะคะ เพื่อนๆที่รักค่ะ ไก่เรียบร้อยก็ตำแตงค่ะ เป็นตำแตงง่ายๆนะคะ เพื่อนๆค่ะ อาหารจานด่วนแม่บ้านปรุงรสเรียบร้อยนะคะ ใส่น้ำปลาร้าใส่น้ำตาล ใส่ครบเครื่องแล้วค่ะ ตำได้เลยค่ะ ยั่วๆได้เลย หอม หอมมาก ไม่ต้องตำแรงเด้อค่ะเด้อ ตำแตงแค่ ยั่วซ้ายยั่วขวา คนๆให้เข้ากันค่ะ ประมาณนี้ เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวก่อนค่ะ ขอตัวตำให้เรียบร้อยก่อนค่ะ หอมน้ำปลาร้ามาก ฟังเสียงขวดโคกค่ะเพื่อนๆค่ะ ดู อืม ตำแตง ตำแตงค่ะ ตำแตง กินกับไก่อบ เรียบร้อยค่ะ เสิร์ฟได้ค่ะ ง่ายแม่นบ่คะเพื่อนๆ นั่นน่ะ นั่นน่ะ มีการไล่นกอีกต่างหาก โอ้ย เนาะเจ้า กุ๊กกี้ นอ นั่นน่ะ โอ้ย สองพ่อลูกนั่งกิน ไก่อบตำแตง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนเนาะค่ะเพื่อนๆที่รักค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บรรยากาศช่วงเย็นๆก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆที่รักค่ะ บาย ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามา support และให้กำลังใจแม่ปางและน้องณลินตลอดทุกๆคลิปที่แม่ปางลงไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคลิปอะไรอะไรพี่ๆเพื่อนๆก็ยังเข้ามาแวะชมให้กำลังใจตลอดทุกๆคลิปนะคะ บ๊ายบาย กุ๊กกี้ come on girl ไปแล้ว